Good morning student one slash one class นะคะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทับหนึ่งนะคะ สวัสดีตอนเช้าผู้ปกครองด้วยนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับคุณครูก้อยในรายวิชา Science นะคะ วันนี้เราจะเรียนในหน้าที่ Open your books at page seventeen seven eight นะคะ ก็คือในหน้าที่ สิบเจ็ด และหน้าที่ สิบแปด นะคะ ให้นักเรียนนำหนังสือขึ้นมาเปิดหนังสือไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ มีอะไรคำไหนเขียนได้เขียนนะคะลูกนะอ่า Let's start our class today. We are going to relationship between living our living นะคะ ก็คือความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตอื่น ๆ นั่นเองนะคะอ่าวันนี้เรียนหัวข้อนี้นะคะว่ามีความสัมพันธ์แบบไหนบ้างนะคะ โดยสิ่งมีชีวิตของเรานะคะก็จะมีความสัมพันธ์หลายรูปแบบเลยนะคะ โดยมีลักษณะความสัมพันธ์ดังนี้นะคะหนึ่งอ่าหนึ่งนะคะคือ positive cooperation นะคะอ่าคืออะไร ก็คือเป็นความสัมพันธ์แบบบวกบวก relation นะคะ มีอะไรบ้างที่เป็นความสัมพันธ์แบบบวกบวกนะคะ ก็คือความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตเหล่านี้นั่นเองนะคะอ่าอย่างเช่น อันแรกนะคะคือรูปผีเสื้อนะคะกับดอกไม้นะคะ รูปที่สองเป็นนกเอี้ยงกับควายนั่นเองนะคะอ่าโดยอ่าคำแรกนะคะ butterfly and flower ก็คือผีเสื้อกับดอกไม้นะคะ และรูปที่สองคืออะไรคะ birds and buffalo ใช่ไหมคะ birds and buffalo ก็คือนกเอี้ยงกับควายนั่นเองนะคะ ความสัมพันธ์แบบนี้นะคะในรูปที่หนึ่งนี้นะคะ positive cooperation นี้นะคะ ก็คือความสัมพันธ์แบบการได้ประโยชน์ร่วมกันนั่นเองนะคะ แล้วทำไมถึงมีความสัมพันธ์เป็นบวกบวก เป็นบวกบวกนั้นหมายความว่าสิ่งมีชีวิตทั้งสองชนิดนั่นเองนะคะอ่าไม่ว่าจะเป็นรูปแรกก็คือผีเสื้อแล้วก็ดอกไม้นะคะ ก็มีความสัมพันธ์เป็นสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตคือ ทั้งสองฝ่ายนั้นได้ประโยชน์ร่วมกันนั่นเองนะคะอ่าไม่ว่าจะเป็นควายกับนกเอี้ยงนะคะ นกเอี้ยงก็จะเกาะหรือจับบนกินแมลงบนหลังควายใช่ไหมคะ แล้วก็ส่วนควายนั้นก็ไม่ถูกแมลงนั้นมารบกวนนั่นเองนะคะ ต่างฝ่ายต่างได้ประโยชน์ร่วมกันเลยเป็น photo cooperation นั่นเองนะคะ ภาวะการได้ประโยชน์ร่วมกัน ต่อมานะคะ ภาวะที่สองนะคะก็คือ Mutual Mutual นะคะก็เป็นภาวะแบบบวกบวก relationship เหมือนกันนั่นเองนะคะ ความสัมพันธ์แบบบวกบวกคือต่างฝ่ายต่างได้ประโยชน์ร่วมกันไม่มีใครนั้นเสียเปรียบเลยนะคะอ่าดังตัวอย่างที่คุณครูยกให้นั่นก็คือไลเคนนะคะอ่าไลเคนนะคะ หรือ fungus and algae นะคะ หรือก็คือรากับสาหร่ายนั่นเองทำไมถึงว่ามันเป็นแบบบวกบวกอ่าเป็นบวกบวกนั่นหมายความว่าอยู่ในภาวะพึ่งพากันทำไมถึงบอกว่ารากับสาหร่ายเป็นภาวะพึ่งพากัน ก็เพราะว่า สาหร่ายนั้นสร้างอาหารได้เอง โดยอาศัยความชื้นจากอะไรคะ จากรา และรานะคะก็จะได้รับอาหารจากสาหร่ายนั่นเองนะคะ ต่างฝ่ายต่างได้ประโยชน์ซึ่งกันและกัน จึงเป็นภาวะพึ่งพาอาศัยกันนะคะ mutual นะคะ ภาวะพึ่งพากัน ต่อมาค่ะ ภาวะที่สามนะคะ ภาวะ commutation นะคะ ก็คือภาวะบวกลบหรือ relationship นะคะ คือภาวะแบบสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งได้ประโยชน์ส่วนอีกหนึ่งไม่ได้ประโยชน์แล้วก็ไม่ได้เสียประโยชน์อะไรนั่นเองนะคะ ดังตัวอย่างที่คุณครูให้นักเรียนเห็นในรูปนะคะ ก็คืออันแรกคืออะไรคะอ่าก็คือ Shark and Pilot Fish นะคะ ก็คือฉลามกับเหาฉลามนั่นเอง ฉลามกับเหาฉลาม และอันที่สองนะคะ An orchid and a tree นะคะ ก็คือกล้วยไม้กับต้นไม้นั่นเองนะคะ ทั้งสองชนิดที่คุณครูพูดคือเรียกว่าภาวะอิงอาศัย ภาวะอิงอาศัยนี้ก็คือฝ่ายหนึ่งนั้นฝ่ายหนึ่งนั้นได้ประโยชน์ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้ประโยชน์แล้วก็ไม่เสียประโยชน์เราจึงเรียกความสัมพันธ์ว่าบวกศูนย์ relationship นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะความสัมพันธ์แบบที่สี่นะคะคือ predation predation นะคะจะมีความสัมพันธ์เป็นบวกลบ relationship นั่นเองนะคะทำไมถึงว่าบวกลบอ่าดังตัวอย่างนี้ค่ะ ตัวอย่างแยกตัวอย่างแรกนะคะก็คือ Hawks and bird นะคะก็คือเหยี่ยวกับนกนั่นเองนะคะ และรูปที่สองคืออะไรคะ a fox and insect นะคะ ก็คือกบกับแมลงวันนั่นเองนะคะ จะเห็นว่าทั้งสองรูปที่คุณครูยกมานั้นนะคะ มีความสัมพันธ์ที่เป็นบวกลบในภาวะอะไรคะ เรียกว่าภาวะล่าเหยื่ออ่าภาวะล่าเหยื่อนั่นหมายความว่าบวกนั่นหมายความว่ามีสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งใช่ไหมคะ ที่ทำไมคะลูก ที่ได้ประโยชน์นั่นเองนะคะ ที่ได้รับประโยชน์ ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งที่เป็นลบนั่นก็คือเสียประโยชน์นั่นเองนะคะ เราเรียกว่าภาวะล่าเหยื่อนั่นก็คือเหยี่ยวล่านกเป็นอาหารใช่ไหมคะ เหยี่ยวเป็นภาวะอะไรคะ เป็นภาวะบวกหรือเป็นผู้ล่านั่นเองนะคะ เหยี่ยวเป็นผู้ล่านะคะ เป็นฝ่ายที่ได้ประโยชน์ ส่วนนกนะคะก็คือ เป็นภาวะลบนั่นเองนะคะ เป็นภาวะที่ เสียประโยชน์นั่นเองนะคะ เหมือนกับกบกับแมลงวัน กบเป็นผู้ล่า ส่วนแมลงวันเป็นเหยื่อนะคะ เราเลยเรียกว่าความสัมพันธ์แบบภาวะล่าเหยื่อนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ ภาวะอันสุดท้ายนะคะ ภาวะที่ห้านะคะ เราเรียกว่า Parasite นะคะ หรือภาวะภาวะปรสิตนั่นเองค่ะ ดังตัวอย่างที่คุณครูยกมาให้นะคะ ก็คือ Parasite plant and a tree นะคะ ก็คือ กาฝากกับต้นไม้ ภาวะแบบนี้เราเรียกว่าภาวะปรสิต ภาวะปรสิตคืออะไร ภาวะปรสิตก็คือสิ่งมีชีวิตทั้งสองชนิดนี้นะคะ มีฝ่ายหนึ่งที่ทำไมคะลูก บวกก็คือได้ประโยชน์ ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งนั้นทำไมคะ ลบก็คือเสียประโยชน์นั่นเองนะคะอ่าดังเช่น กาฝากกับต้นไม้ใช่ไหมคะ ฝ่ายไหนเอ่ยที่เป็นฝ่ายที่ได้ประโยชน์คะ กาฝากเป็นผู้ได้ประโยชน์นั่นเองนะคะ กาฝากมาเกาะอยู่บนต้นไม้ โดยที่ต้นไม้นั้นไม่ได้อะไรจากกาฝากเลยใช่ไหมคะ แถมยังต้องเสียอะไรลูก เสียอาหาร เสียธาตุอาหารให้กับกาฝากใช่ไหมคะ นี่กาฝากที่ครูขยายให้นะคะ กาฝากที่มันไปเกาะอยู่บนต้นไม้นะคะลูก เออ กาฝากเป็นบวก ส่วนต้นไม้เป็นลบ เราเรียกว่าภาวะปรสิตนั่นเองนะคะอ่ะสำหรับภาวะทั้งห้าที่คุณครูให้นักเรียนได้ฟังไปในวันนี้นะคะอ่ะ คุณครูก็มีการบ้านให้นักเรียนได้ทำนั่นเองนะคะ ก็คือให้นักเรียนเปิดไปหน้าที่ ยี่สิบ นะคะ การบ้านหน้าที่ ยี่สิบ มีความว่าอย่างไร ก็คือให้นักเรียนนั้นเลือกคำตอบที่ตรงกับรูปภาพนำมาเขียนลงในใต้รูปให้ถูกต้องนั่นเองนะคะ ดังตัวอย่างที่คุณครูจะยกให้นักเรียนหนึ่งตัวอย่างรูปนี้นะคะอ่า รูปนี้ถ้านักเรียนคนไหนไม่ทันนักเรียนสามารถที่จะกลับไปดูย้อนหลังได้นะคะ รูปนี้อยู่ในหัวข้อที่เท่าไหร่แล้วลูก อ่าอยู่ใน an an orchid and a tree นะคะ ก็คือทำไมคะลูก กล้วยไม้กับต้นไม้นั่นเองนะคะ อยู่ในความสัมพันธ์ที่สามก็คือภาวะอะไรคะลูก อิงอาศัยนะคะ นักเรียนสามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะ ว่ารูปนี้มันอยู่ในหัวข้ออะไร อ่า ก็อยู่ในหัวข้อ Commission นะคะ ก็คือภาวะอิงอาศัยนั่นเองนะคะ ส่วนข้อต่อไปนะคะอีก สี่ ข้อนะคะ ให้นักเรียนทำเองนะคะอ่าสำหรับวันนี้ในรายวิชา Science นะคะ คุณครูฝากการบ้านไว้เพียงหนึ่งหน้าก็คือหน้าที่ ยี่สิบ นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้กับคุณครูก้อยวิชา Science จบเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคาบหน้า สวัสดีค่ะ